สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับช่อง
ท2 Channel สวัสดีค่ะครูหน่อยค่ะ สอนอยู่ห้อง EP1 ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูวิวีค่ะ สอนอยู่ห้องอนุบาล1/1ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูแตงกวาค่ะ สอนอยู่ห้องอนุบาล1/2ค่ะ ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เราเรียนกันถึงสัปดาห์ที่เท่าไหร่แล้วคะคุณครูวิวี
สัปดาห์ที่ 34 แล้วค่ะ
หน่วยเรื่อง
วิทยาศาสตร์สร้างสรรค์ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูนะคะจะพาเด็กๆนะคะ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ของเรา แต่เอ๊ะวันนี้คุณครูแตงมีคำถามค่ะ ถ้าเกิดว่าเรานึกถึงวิทยาศาสตร์เราจะนึกถึงอะไรได้บ้างคะ
อ๋อครูหน่อยก็จะนึกถึงการทดลองค่ะคุณครู
มีอะไรอีกคะคุณครูวิวี
ค่ะสำหรับคุณครูวิวีนะคะ ก็จะนึกถึงการเปรียบเทียบการวัดการตวงเลยค่ะครูแตง
ใช่แล้วค่ะที่คุณครูหน่อยและคุณครูวิวีพูดกันมานะคะ ถูกต้องแล้วค่ะ วิทยาศาสตร์ของเรานะคะ มีทั้งการทดลองการวัดการตวงนะคะ หรือมีอีกหลาย ๆ อย่างมากมายเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูนะคะจะพาเด็ก ๆนะคะ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์สร้างสรรค์ของเรานะคะ ว่าแบ่งเป็นกี่ประเภทและมีอะไรบ้างนะคะ ถ้าเกิดพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ
เรื่องแรกที่ครูหน่อยจะพูดถึงนะคะก็คือเรื่องแสงนะคะ แสงที่เด็กๆเคยเห็นมีแสงอะไรกันบ้างคะ ค่ะ แสงที่เด็กๆเคยเห็นจะแบ่งออกเป็น2ประเภทนะคะ ก็คือแสงที่มาจากธรรมชาติ และแสงที่มนุษย์สร้างขึ้น เด็กๆเคยสงสัยไหมคะว่า แสงแดดที่เด็กๆเคยเห็น เป็นแสงที่มาจากธรรมชาติ หรือว่าแสงจากมนุษย์สร้างขึ้น เด็กๆลองทายกันดูนะคะ ถูกต้องแล้วค่ะ แสงที่เด็กๆเห็นนะคะก็คือแสงแดด เป็นแสงที่มาจากธรรมชาตินะคะ แล้วอีกประเภทหนึ่งก็คือแสงที่มนุษย์สร้างขึ้น เช่น แสงจากหลอดไฟนะคะ หรือว่าจากไฟฉาย รถยนต์ต่างๆ จะเป็นแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ เด็กๆสงสัยไหมคะว่า แสงที่เด็กๆพบเห็นสามารถนำไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง ประโยชน์ของแสงที่ได้จากธรรมชาตินะคะ ก็คือพลังงานของแผงโซลาร์เซลล์นะคะ ที่อยู่บนหลังคาบ้านที่เด็กๆเคยเห็นบ่อยๆนะคะ เราก็จะไปผลิตเป็นพลังงานไฟฟ้าได้ เอาไว้ใช้ในบ้านได้นะคะ ต่อไปนะคะ แสงที่เกิดจากธรรมชาติ เช่นแสงแดดจากพระอาทิตย์ เราสามารถนำไปใช้ตากผ้าได้ หรือว่าถนอมอาหารก็ได้นะคะ
เด็กๆค่ะเมื่อกี้เราเรียนรู้เรื่องแสงกับคุณครูหน่อยไปแล้วใช่ไหมคะ วิทยาศาสตร์ก็ยังมีเรื่องเสียงอีกนะคะ โดยเสียงของเรานะคะ เด็กๆจะสามารถได้ยินหรือสังเกตได้จากรอบๆข้างของเราเลยค่ะ เสียงที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะคะ และเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ โดยเสียงที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะคะ ก็จะได้แก่อย่างเช่น เสียงน้ำตก เสียงของสัตว์อย่างเช่นเสียงลิง หรือเสียงนกนั่นเองค่ะ แล้วก็สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ที่เกิดเสียงได้นะคะ ก็อย่างเช่น เสียงวีวอของรถค่ะ อย่างเช่นรถตำรวจนะคะ รถพยาบาลนั่นเองค่ะ หรือเสียงของกลองนะคะ หรืออุปกรณ์ที่เป็นเครื่องดนตรีนะคะ เด็กๆ นั่นก็คือเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเองค่ะ
มาเรียนรู้กับคุณครูวิวีในเรื่องแม่เหล็กกันนะคะ เด็กๆคะแม่เหล็กนะคะจะมีอยู่ทั้งหมด2ขั้ว คือขั้วบวกกับขั้วลบนะคะขั้วนะคะแต่ละขั้วจะมีสัญลักษณ์ติดอยู่อย่างของเล่นที่คุณครูวิวีถืออยู่ตอนนี้นะคะจะมี N กับ S ติดอยู่นะคะจะบ่งบอกว่าฝั่งไหนเป็นบวกฝั่งไหนเป็นลบนะคะเด็กๆคะถ้าขั้วเหมือนกันเขาจะผลักกันแต่ถ้าขั้วต่างกันเขาจะดึงดูดกันค่ะเดี๋ยวเด็กๆมาดูครูวีจะสาธิตให้เด็กๆดูนะคะ เด็กๆคะที่คุณครูได้พูดไปนะคะว่าแม่เหล็กจะมีขั้วบวกและขั้วลบนะคะเด็กๆเห็นไหมคะจะมีสัญลักษณ์อยู่ตัว N และตัว S นะคะครูวีพูดไว้แล้วขั้วที่ต่างกันนะคะต่างกันจะดูดเข้าหากันจริงหรือไม่เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าขั้วที่เหมือนกันเขาจะผลักกันค่ะดูนะคะเด็กๆขั้ว N N นะคะจริงเหมือนที่ครูวีพูดไว้หรือเปล่านะคะเด็กๆดูนะคะ เห็นไหมคะเขาไม่ดูดกันนะคะ อย่าลืมไปทดลองเล่นกันนะคะว่าแม่เหล็กสามารถดูดเหล็กและโลหะอะไรได้บ้างนะคะ
ต่อไปนะคะเราก็จะมาพบกับอุปกรณ์ที่ใช้กับวิทยาศาสตร์ของเรานะคะ นี่ก็คือแว่นขยายนะคะ แว่นขยายทำหน้าที่ขยายสิ่งของจากเล็กๆหรือว่าสัตว์ต่างๆตัวเล็กๆให้มีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ เดี๋ยวครูหน่อยจะสาธิตการส่องสัตว์ต่างๆให้เด็กๆดูนะคะ แต่นอกจากแว่นขยายแล้ว เรายังมีกล้องส่องแมลงอีกนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นกล้องส่องแมลงเดี๋ยวครูหน่อยจะสาธิตให้เด็กๆดูนะคะว่าวิธีการใช้ทำแบบไหน เราจะมีเลนส์นะคะสามารถขยายตัวแมลงเล็กๆให้มีขนาดใหญ่ขึ้นโดยส่อง ไปที่บริเวณนี้นะคะ ก็จะเห็นตัวแมลงจากเล็กๆ มดตัวเล็กๆ หรือว่าแมงมุมตัวเล็กๆ กลายเป็นตัวใหญ่ๆได้นะคะ ถ้าเด็กๆอยากดูแล้วไปดูกันเลยค่ะ นี่คือกล้องส่องแมลงนะคะ มีเลนส์มีแว่นขยายแบบนี้ให้ทำให้ขนาดใหญ่นะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ เราเห็นส่วนประกอบของแมลงมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นหนวด ขา ลำตัว หรือว่าหัวนะคะ เด็กๆไว้มาดูที่โรงเรียนกันนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆนะคะ ได้เรียนเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ เรื่องแสง เรื่องสี แล้วก็แม่เหล็ก แล้วก็ยังมีแว่นขยายอีกใช่ไหมคะเด็กๆ สนุกใช่ไหมคะ ใช่แล้ว แต่เด็กๆคะคุณครูแตงยังไม่จบเท่านี้นะคะ วิทยาศาสตร์ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่คุณครูหน่อยพูดไป นั่นก็คือการทดลองนั่นเองค่ะ เดี๋ยวต่อไปคุณครูแตงจะพาเด็กๆไปดูการทดลองหนึ่งอย่างที่น่าสนใจมากๆเลย แล้วเด็กๆคะ อันนี้ครูแตงขอฝากเป็นการบ้านเลยนะคะ การทดลองของเราเมื่อเด็กๆดูจบแล้ว เด็กๆต้องทำการบ้าน อัดคลิปมาส่งคุณครูด้วยนะคะ ว่าการทดลองของเด็กๆเหมือนของคุณครูไหมนะคะ ถ้าเกิดพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
สำหรับการทดลองของเรานะคะ มีชื่อว่า ไข่ไดโนเสาร์ค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าไข่ไดโนเสาร์ในการทดลองมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลยนะคะนี่ค่ะ สีผสมอาหารค่ะ สามารถเลือกได้นะคะ เด็กๆอยากได้สีอะไรเลือกได้ตามที่เด็กๆชอบเลยค่ะ 2 ที่ขาดไม่ได้นะคะ ต้องเป็นไข่ไก่ไข่เป็ด ไข่อะไรก็ได้ แต่อย่าลืมนะคะ ไข่ต้องต้มให้สุกนะคะ นี่เลยค่ะ 5 สีนะคะ ผสมน้ำด้วยนะคะ
มาดูวิธีการทดลองกันเลยนะคะ ว่าทำยังไงนะคะ อันดับแรกนะคะ ที่เด็กๆขาดไม่ได้เลยคือไข่ใช่ไหมคะ แต่ว่าไข่ของเราต้องนำไปต้มให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เมื่อเด็กๆต้มเสร็จแล้วพักให้หายร้อนแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆนำไข่ของเรานะคะเคาะนะคะ เคาะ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 ได้เลยนะคะ เมื่อเคาะเสร็จแล้วจะได้เป็นลายแบบนี้นะคะ เหมือนเวลาที่เด็กๆปอกไข่ใช่ไหมคะ เราต้องเคาะก่อนใช่ไหมคะ แต่ว่าเมื่อเคาะเสร็จแล้วเด็กๆขาเด็กๆไม่ต้องปอกเปลือกนะคะ เคาะให้เป็นลวดลายแบบนี้ได้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ เมื่อเคาะเสร็จแล้วเราก็จะนำไข่นะคะมาใส่ในถุงที่เราผสมสีผสมอาหารกับน้ำไว้นะคะ เราก็จะนำไข่ใส่ไปเลยทั้งเปลือกแบบนี้นะคะ แล้วเราจะทิ้งเอาไว้ประมาณ 5-10 นาทีนะคะ เมื่อเด็กๆได้ไข่แล้วนะคะ เมื่อถึง 5-10 นาทีแล้วเราก็จะนำออกมานะคะ แล้วก็นำมาปอกปอกปอกนะคะ ไข่ของเราก็จะกลายเป็นไข่ไดโนเสาร์แบบนี้เลยค่ะเด็กๆ ว้ ว เด็กๆอยากทำกันไหมคะ ถ้าเด็กๆอยากทำเดี๋ยวเด็กๆไปทำตามคุณครูกันได้เลยนะคะ เด็กๆอยากได้ไข่ไดโนเสาร์เป็นสีอะไร เด็กๆก็สามารถเลือกสีนั้นมาทำได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ การทดลองของเราน่าสนใจใช่ไหมคะ เด็กๆน่าจะต้องว้าวกันทุกคนเลยใช่ไหมคะ ค่ะเด็กๆคะเด็กๆอย่าลืมส่งคลิปการบ้านมาส่งคุณครูทางไลน์กันนะคะสำหรับวันนี้คุณครูทั้ง3ท่านนะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ย